มันไม่ได้ล็อก
มันเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่ามันเข้าทางไหนไง
อืมตรงนี้จะล็อกล็อกประจำไหมครับพี่
คือไม่ได้ล็อกไงล่ะ
อ๋อ
ก็คือคือว่าเวลาแบบว่าแต่บางทีคนก็ไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใครรู้กันว่าอยู่ตรงนี้
ค่ะ แล้วของที่หายเนี่ยหายวันไหนคะคุณป้า
โอ้โหถึง เมื่อวานเมื่อวานที่ไหนเมื่อวาน
เมื่อวานวันที่ยี่สิบห้า
ที่ห้าที่สี่
อืม
หายวันที่ยี่สิบสี่ช่วงเวลาประมาณกี่โมงคะ
แม่หลวงพ่อลงในไลน์ว่าเจ็ดโมงยี่สิบ
อืมเป็นผ้าอะไรครับคุณป้า
มันพระองค์ที่แบบที่เวลาท่านทำสังฆทานอะไรไม่ถวายแล้วก็มันเต็มแล้วท่านก็บอกว่าจะมีเวลาคนจะมาบูชาอะไรเงี้ย
อืม คือพระพุทธรูปพระอะไรองค์เล็กๆเออหาย
พระพุทธรูปเล็ก แต่ว่าถ้าเอาไปก็ไปจะไปขายได้ตาม ตามตามถนนน่ะ
แผงพระแผงผาอีกอ๋อ
หายกี่องค์คะคุณป้า
มันเอาไปที่ที่อื่นไม่ทราบว่า แล้วมีคนก็คอมเมนต์มาว่า คนแถวนี้หรือเปล่าก็มันจำไม่รู้ไง
อืม เวลากี่โมงคะคุณป้าเจ็ดโมงยี่สิบ
สิบเจ็ดยี่สิบ
สิบเจ็ดของวันที่ยี่สิบสี่นะ
น่าจะใช่ นี่นี่เนี่ย อืม
เดี๋ยวผมใส่แมสด้วยนะคุณป้า
มันใส่แมสนี่ไง
โอ้มันมาช่วงเย็นเนาะคุณป้าเนาะ
เย็นพวกแบบว่าพระกำลังลงโบสถ์ทำวัด ทำวัดเย็น
อืม ค่ะ มากี่คนคะเนี่ยป้า
เรื่องสองคนหรือคนเดียวไม่แน่ใจ มีพระแถวเนี้ยแบบว่าเอาวางวางไว้ว่า
ไหน กล้องวงจรอยู่ที่หลวงพ่อแล้ว
ช่องไหนนะเนี่ย
ไปเข้าไปก่อน
นักข่าวช่องไหนเนี่ย ต้องมีคนให้เขามาดู
ค่ะ
ใช่ไหม น่าจะ มีองค์เล็กๆองค์แบบ องค์แบบพระพุทธรูปเล็กๆที่เรา เวลาเขา คนเข้ามาแบบถวายสังฆทานอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือวันนั้นก็ก็ทำบุญน่ะ
อืม
สร้างพระให้ญาติโยมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้ก็ทำแบบว่าสำหรับไว้เวลา
โอ้ยระวังหัวค่ะคุณป้า
คนจะมาทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่เก็บ
เรือเนี่ยคนก็มาถวายเขาเขา
สวยทั้งนั้นเลย
ซื้อมาถวาย เนี่ยไม่แน่ใจว่าเนี่ยใช่หรือเปล่านะ
อ๋ออุ้ย
ไม่แน่ใจนะ
องค์ใหญ่นะเนี่ยถ้างั้นเนี่ยดูเดี๋ยวเนี่ย เหลือแต่ที่นี่
ทองเหลืองเนี่ยส่วนมากเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่นี้เราไม่แน่ใจว่าที่เอาไปองค์เท่านี้หรือเปล่าเพราะเราไม่เห็นไง เพียงแต่ท่านท่านไลน์บอก ช่วงเวลาพระลงโบสถ์นะ
อ๋อช่วงเย็นพระระบดแล้วนะ
พระทำวัดพระอยู่ในโบสถ์
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้เด็กอ่ะมันเล่นอยู่แถวเนี้ย
ค่ะ
มันก็โทรไปหาคนที่รู้จัก
อืม
แล้วคนที่รู้จักก็โทรหาพระอีกที
น่าองค์ใหญ่อยู่นะคุณป้านะ
เนี่ยมัน
ห้าห้าหกองค์เลยนะที่เอาไปอ่ะนี่นี่ไงเนี่ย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 มันเป็นวงเลย
น่าน่าจะ ทีนี้ส่วนมากคนก็มาถวาย
แล้วหลวงพ่อก็บอกโอเคหลวงหลวงพ่อไลน์มาบอกเหรอ
เนี่ยลายหลวงพี่ที่ให้ดูทีนี้
เจ้าวาดเลยใช่ไหม
ใช่ จินราช
หลวงเจ้าวาดก็ไม่อยู่เหรอ
ไปกิจนิมนต์ข้างนอกค่ะ
รองก็ไม่อยู่เหรอคะ
ทั้งหมดเลยนิมนต์เก้าองค์
กลับกี่โมงคุณป้า
สุขุมวิทยังไงไม่ทราบ
ตรงนี้เขาเรียกว่า
สุขุมวิทยังไงไม่ทราบ
ตรงนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าพระอะไรไม่รู้นะคุณป้านะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นพระชินราชหรือเปล่า ชินราชองค์เล็กๆอ่ะ
ไม่เล็กนะคุณป้าขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ที่ตั้งเนื้อไม่แน่ใจตั้ง
ชื่อนะป้า
ก็ไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่าเย็นๆเพราะว่านี่มันเขามีร้านค้าบางคนเข้ามาแบบเขาร้านค้าเขาไม่ได้สนใจใช่ไหมลูกค้ามานั่งกินอะไรเงี้ย
อืม
แต่นี่เด็กๆมันเล่นอยู่นี่เด็กมันเตะบงเตะบอลอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
ก็เด็กข้างวัดไง ว่าว่านี่เนี่ยไอเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าว่าเอาเป็นรอยนะเออเออ
นี่ก็เป็นรอยสีที่แล้ว
เป็นรอยแต่นี้เราคือตรงเนี้ย เขาพอเสร็จงานแล้วอ่า แต่ตอนนี้ว่าที่เอาไปอ่ะ
ที่ลงไปตั้งแต่ขุด
ตรงข้างบนมันเต็มทั้งกันนะตั้งตั้งเนี่ย แล้วนะใครจะมาบูชาก็ได้
บอก
อืม
ไม่มีอ่ะ
อืม
แล้วคนเอานี่คนในพื้นที่ด้วยนะคุณป้า
ไม่รู้ค่ะฉันไม่รู้
มากี่คนพอพอรู้ไหม
เขาว่ามารถขาวอ่ะรถเก๋งขาวเนี่ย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 ภาพเนี่ย
อืม
มันมัน
เอารถเก๋งมาเลยเหรอคะ
รถ
อืม
อะไรอย่างนั้นน่ะ มันหน้าด้านนะงานศพก็มีนะวันนั้นเขาเผาศพด้วยนะมันมาเอาอ่ะ
อืม อืม
โอ้
มีอะไรอยากจะฝากบอกมันหน่อยไหมว่าอย่าทำเลยพฤติกรรมแบบเนี้ยให้ทำมาหากินดีกว่า
โหฉันนะนะสาธุฉันพูดตรงๆเลยละครั้งเนี่ยมันยกนะฉันบอกเลยทำไมหลวงพ่อใหญ่ไม่ครอบหัวมันไม่ตายห่าไปเลย
อืม
เนี่ยละครั้งเนี่ยหายนะคุณ
อืม
โดนโดน
หายนานนี่ยังคะ
นานแล้ว
อืม
มันแบบมัน มันโดนไปเรื่อยๆมันแบบมาเอาเรื่อยๆ
อืม
เอาของเขาวางนะไอ้แจกันตู้เขาวางไว้เขาทำอย่างดี
มันก็ไม่เอาเรื่อง
มันก็แซะ
อืม
ท่านนะโอ้ยสุดยอด
อืม
จริงๆหลวงพ่อเนี่ยสุดยอด
คือของมันหายเรื่อยๆอ่ะแบบนี้แบบ
ของมันมาเอาเรื่อย
มันแบบไปอย่างนี้มาหน่อยแล้วนี้ท่านก็
อืม
รู้อ่ะท่านอ่ะต้องรู้แต่ทีนี้ว่า
เราก็ไม่รู้ว่าท่านรู้หรือไม่รู้นะคือฉันเป็นแม่ค้าน่ะ
ค่ะ อืม
แต่ฉันเป็นคนเกิดที่เนี่ยฉันจะรู้แล้วคนเนี่ยอย่างเงี้ยพื้นที่เนี่ยเขาก็รู้กัน
คือ คืออยากจะให้หลวงพ่อทำตัวอย่างให้เข็ดหลาบมากเลย
มันไม่เข็ดหน้ามันด้านพวกโจรน่ะมันด้าน
อืม อืม
มัน
เอา
มันพูดถึงว่ายังไงอ่ะก็คือ ไอ้พวกเนี้ยมันมีรอบ
อืม
มันมีรอบ มันมี
แล้ว
รอบ
ถ้า
มันเอามันเอาไปทำอะไรไปขายขายใครอ่ะ
ไม่ทราบเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เห็นหน้าไม่เห็นตัว
มันอันนี้เราก็ไม่รู้อ่ะ ทีนี้ขโมยไป มันขโมยไปมัน
มันเป็นทองเหลืองนะคุณ
มันขโมยไปมันก็ต้องเอาไปจำหน่ายอยู่แล้ว
อืมเที่ยวไปนี่คือทองเหลืองทั้งนั้นเลยใช่ไหมคุณป้าอืม
ทองเหลืองค่ะ
กี่องค์อ่ะพี่พอพอทราบไหม
เอาไปได้องค์หนึ่งมั้ง
ประมาณสักกี่วัน
ว่าที่วันนั้นมันวันอะไรพระหาย
เวลาลงหีบแล้ว ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
เฮ้ยนะ มาพระ
ดวงตา ตาฝ้าตาฟาง
ฮะ
แล้วหายช่วงประมาณกี่โมงคะคุณป้า
ข้อเข่าเสื่อมกระดูกเสื่อม
เขาบอกห้าโมงเย็นน่ะ
อื
ปวดหลังปวดเอว
ม
แต่ที่เนี่ยนะมันกล้าเกิน
ปวดกระเบนเหน็บ
ค่ะ
หรือคุณผู้ชายก็ต่อมลูกหมากโต
พระเนี่ยในซุ้มเนี่ย
เหรอ
ค่ะ
สมภารก็ใจดีอย่างนี้เลย
และคุณผู้หญิงก็ปวดประจำเดือน
ก็ไม่ไม่
ประจำเดือนผิด
หลวง
เอาเรื่อง
ปกติ
พ่อไม่เอาเรื่องแล้วก็ใจดี
หรือว่าตกขาว
ปล่อยให้มันขโมย
จะโทรศัพท์เข้ามาปรึกษา
ไม่ใช่หรอก
ไม่ได้ปล่อยให้มันขโมยหรอกขโมยมันไม่มันมาเอา
กับท่านอาจารย์ดรสมโภช
อืม
ตั้งจิตพานิเจริญ
มันไม่นั่นด้วยอ่ะ
ไม่สำนึกเลย
เออไม่สำนึกหลวงพ่อเนี่ยใจดีมากฉันบอก
เจ้าของบริษัทโดยตรงได้ที่
อืม
เลย
อืม
ไปหาสมภาร
ศ
ขนาดรู้นะ
ูนย์แปดสาม
ของหายเนี่ยรู้ตัว
สองสี่สอง
ก็
หนึ่งแปด
อืม
พูดเลยฉันอยู่ตรง
ไม่
สอง
นี้
เอาเรื่องนะก็
แปด
หลวงพ่อ
บอกโจรพวกนี้หน่อยไหมว่าจะมาทำอย่างนี้เลยมันบาปกรรม
ศูนย์ หกห้า
พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกคุณ
เก้าเก้า
มันก็ต้องรู้ตัวเองมันก็ต้องรู้อยู่
หกหก
ใช่คุณ
แล้วว่าบาปกรรม
เจ็ด
คุณจ๋าพูดไปมันไม่มีประโยชน์
แต่มันมี
สอง
คือ มันมีปัจจัยตัวอื่นนะที่มาครอบ
อืม
อยู่ในนั้นนะนะ
ค่ะ
อยู่อยู่ใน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 ศาลา อ่าเขาเรียกศาลาอะไรวะ เนี่ยที่คุณโพสต์สร้างอ่ะ อ่าหอฉัน
ขอทาน
คุณเชื่อไหมเงินเนี่ยเขาใส่ตู้บริจาค มันก็เอาไม่ฝาด แต่เอาแบงค์ร้อย
อืมอืม
เออพระท่านก็สังเกตเอ๊ะแบงค์ร้อยหมด
อืม
เหลือแต่แบงค์สิบ
อืม อืม
มันความ
เยอะ
แล้วตรงนี้เขาเรียกอะไร
เยอะมาก เออเนี่ยก็ลานวัดตรงนี้แหละค่ะ
อืม
ลานวัด
ขยายออกมาข้างโบสถ์เพราะพื้นที่ตรงนั้นน่ะเมื่อก่อนมันเป็นที่ว่าง
โบสถ์ไม่ได้สร้างโบสถ์
มันเป็นที่ว่างมีต้นไม้แล้วมันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทีนี้พื้นที่มันไม่มีเขาก็เลย ท่านก็เลยขยายออกมาก็เก็บพวกวัตถุ
ก็คือว่าไงอ่ะเอาพระมาเนี่ยเพื่อประสงค์ว่าจะได้ไม่ต้องนั่นนี่เปิดโบสถ์พระจะได้ไม่ต้องเปิดโบสถ์เปิดอะไร
ชา
ก็เอามาให้บูชากันข้างนอก
อืม
ในโบสถ์ก็ขนกันไม่รู้